ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ สิบแปด ท้องฟ้าคราม ห้องเรียนเงียบลง ภายใต้แสงแดดยามเช้าดวงตาของนักเรียนดูราวกับอัญมณีที่ส่องประกายระยิบระยับ ซูเย่ยืนอยู่นอกประตูห้องเรียนเป็นเวลานานอย่างไม่สบายใจเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันของดวงตาทุกดวงในห้องเรียนที่พุ่งเข้าหาเขาและเขาต้องบังคับตัวเองไม่ให้แตะนิ้วหัวแม่มือขวาและนิ้วชี้อย่างประหม่า ข้าขอโทษครูนีเดิลข้ามาสาย ซูเย่โค้งคำนับ เก้าสิบ องศาไปทางนีเดิลด้วยความเคารพอย่างสูง การยอมรับความผิดพลาดของเขาเป็นหนึ่งในจุดแข็งของซูเย่ ซูเย่ลุกขึ้นเพื่อพบกับสายตาที่เป็นมิตรของนีเดิลแต่เขารู้สึกราวกับว่าเขาโปร่งใสภายใต้สายตาของชายคนนั้น เสียงเข้มของนีเดิลแพร่กระจายไปทั่วห้องเรียน นี่เป็นชั้นเรียนที่ยากจนที่สุดที่ข้าเคยสอนและเจ้าเป็นนักเรียนที่ยากจนที่สุด เหล่านักเรียนต่างพากันหัวเราะคิกคัก ใบหน้าของซูเย่ลุกลามด้วยความอับอาย อย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ดีกว่านี้ เสียงของนีเดิลเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน ขอบคุณครูนีเดิล ซูเย่กล่าวอย่างเร่งรีบ ข้ามีความเข้าใจในสถานการณ์ของเจ้าแต่เจ้าต้องรู้ว่าอนาคตจะให้อำนาจแก่เจ้าหากเจ้าพยายามอย่างเต็มที่ ขอบขอบคุณครูนีเดิล ซูเย่ก้มศีรษะลงและจำคำพูดของนีเดิลอย่างจริงจังเขาย้ำประโยคซ้ำและซ้ำเล่าในใจ ในโลกแห่งเวทมนต์ซูเย่ต้องถือว่าตัวเองเป็นนักเรียนที่ขาดการศึกษามากที่สุด นักเรียนบางคนในชั้นเรียนมองไปที่นีเดิลดูเหมือนพวกเขาจะครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งเมื่อนึกถึงคำที่นีเดิลเพิ่งพูด กลับไปที่ที่นั่งของเจ้า นีเดิลพยักหน้าเล็กน้อยแล้วหันกลับมาที่ชั้นเรียน ซูเย่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและสำรวจห้องเรียน เขาสังเกตเห็นว่าห้องเรียนนี้แตกต่างจากห้องเรียนในดาวเคราะห์สีน้ำเงินอย่างสิ้นเชิง มีโต๊ะสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ห้าโต๊ะงานฝีมือคุณภาพต่ำในห้องเรียนนี้ด้านยาวของพวกมันหันไปทางกระดานดำวิเศษที่ด้านหน้า สี่โต๊ะแรกเต็มไปด้วยนักเรียนแล้วมีเพียงโต๊ะสุดท้ายที่มีที่นั่งว่าง ซูเย่ใช้เวลาปีที่แล้วนั่งที่โต๊ะสุดท้ายเช่นกัน ซูเย่สำรวจห้องเรียน จากนั้นกดตัวเองพิงกำแพงขณะที่เขาเดินไปที่โต๊ะสุดท้ายอย่างรวดเร็ว นักเรียนสองสามคนมองดูซูเย่อย่างรังเกียจในขณะที่คนอื่นๆจ้องมองที่หนังสือเวทมนต์ของพวกเขามีแม้กระทั่งนักเรียนบางคนที่พึมพำอะไรบางอย่างด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ในที่สุดซูเย่ก็รู้สิ่งที่พวกเขาเรียกเขาว่าคนโง่ที่สาม ท้องของซูเย่เกร็งตามสัญชาตญาณเมื่อเขาได้ยินวลีนี้และการแสดงออกของเขาก็ค่อยๆแข็งกระด้าง เขาจำความทรงจำได้มากมายในขณะที่เขากำลังวิ่งไปเรียน ปีที่แล้วคะแนนของซูเย่อยู่อันดับสาม นักเรียนที่อยู่อันดับสุดท้ายได้ลาออกจากโรงเรียนไปแล้ว นักเรียนที่ทำคะแนนได้อันดับสองติดอยู่ในชั้นปีแรกเป็นเวลาห้าปีติดต่อกันเขาสามารถก้าวไปสู่ปีที่สองได้หลังจากที่คณบดีให้ความเห็นชอบเป็นพิเศษเท่านั้นเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีนี้และใช้ชื่อฮอต ต่างจากเด็กๆในดาวเคราะห์สีน้ำเงินไม่มีการศึกษาขั้นพื้นฐานในกรีซ ผู้ชายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรีซเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการทำฟาร์มหรือทักษะอื่นๆตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ในขณะที่ผู้หญิงเรียนรู้การทอผ้าหรือการดูแลบ้านน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กจากครอบครัวที่ร่ำรวยได้รับการศึกษาหลังจากอายุเจ็ดขวบ พวกเขามุ่งเน้นไปที่การท่องจำและท่องงบทอกวีหรือพัฒนาความสามารถทางศิลปะเป็นหลัก ในสมัยกรีกโบราณกวีนิพนธ์มีชัยเหนือศิลปะรูปแบบอื่นๆทั้งหมดวิชาเช่นประวัติศาสตร์หรือโรงละครล้วนมีสถานะต่ำกว่าบทกวี อย่างไรก็ตามจากเด็ก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศึกษาต่อมีเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้นที่สามารถอ่านและเขียนได้ เพราะโดยปกติทาสมีหน้าที่สอนเด็กๆในครอบครัวที่ร่ำรวยให้อ่านและเขียนมีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจที่จะทำให้ตนเองดูเหมือนทาสโดยรับสั่งสอน อย่างไรก็ตามสถานการณ์เปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยการปรากฏตัวของผู้วิเศษผู้คนเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้น เมื่ออายุ สิบสี่ ปีเด็กจำนวนไม่มากจากครอบครัวที่ร่ำรวยจะกลายเป็นนักเรียนของอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเพื่อรับความรู้หรือทักษะในขณะที่เด็กที่เหลือจะทำกิจกรรมเกษตรกรรมต่อไปหรือเริ่มฝึกทหาร ไม่มีผู้วิเศษในหมู่ชาวสปาร์ตันพวกเขาทั้งหมดเป็นนักรบและแม้แต่ผู้ที่อ่อนแอที่สุดก็จะกลายเป็นนักรบระดับเหล็กเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ นี่เป็นเพราะชายชาวสปาร์ตันทุกคนที่ไม่ได้เป็นนักรบระดับเหล็กเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีจะถูกประหารชีวิต ซูเย่ไม่เคยได้รับการศึกษาใดๆก่อนปีที่แล้วดังนั้นแม้ว่าเขาจะใช้ความพยายามมากพอสมควรแต่อันดับสามอันดับจากท้ายคืออันดับที่ดีที่สุดที่เขาสามารถบรรลุในชั้นเรียนได้ ด้วยเหตุนี้ซูเย่ฮอตและเด็กที่ออกจากโรงเรียนจึงถูกเยาะเย้ยว่าเป็นสามคนโง่ของสถาบันเพนโต ซูเย่ถูกเรียกว่าคนโง่ที่สาม ซูเย่เดินไปที่โต๊ะสุดท้ายและสังเกตว่ามีคนนั่งอยู่ที่นั่นหกคน คนหนึ่งคือฮอตเยาวชนที่คนอื่นๆรู้จักว่าเป็นคนโง่ที่สองเขาดูแก่กว่าใครในห้อง แม้จะนั่งอยู่ที่หลังห้องเขาก็ไม่อาจมองข้ามไปได้ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ในชั้นเรียนทั้งๆที่เขานั่งอยู่ ฮอตสูง สองจุดหนึ่ง เมตรและเขายังคงเติบโต เขายิ้มกว้างให้ซูเย่ เหตุผลที่เขาไม่ลาออกจากโรงเรียนนั้นเรียบง่ายมันเป็นคำขอของบิดาของเขาที่กำลังจะตายในตอนนั้น บิดาของเขาเป็นทหารแก่ที่สังเกตเห็นกองทัพเปอร์เซียเคลื่อนตัวอยู่ในถิ่นทุรกันดาร หลังจากนำทีมของเขาผ่านการซุ่มโจมตีหลายครั้งและรอดชีวิตจากความพยายามหลายครั้งในชีวิต เขาได้นำทีมกลับไปเพื่อถ่ายทอดข้อมูลหลีกเลี่ยงความพยายามหลายครั้งในชีวิตของเขา เขาได้ข้อมูลกลับไปยังกองทัพเอเธนเขาเสียชีวิตไม่นานหลังจากแสดงความปรารถนาให้บุตรชายของเขาได้รับอนุญาตให้เรียนที่สถาบันศึกษาเพนโต ในบรรดาเพื่อนร่วมชั้นของเขาทั้งหมดซูเย่เป็นคนที่ใกล้ชิดกับฮอคมากที่สุดซูเย่พยักหน้ารับเขา ซูเย่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆที่โต๊ะสุดท้ายยกเว้นโรลอนซึ่งเขาไม่เคยพูดเกินสามประโยคโรลอนเป็นเพื่อนร่วมชั้นชายจากตระกูลขุนนาง โรลอนได้ย้ายมาที่ชั้นเรียนนี้ในช่วงกลางภาคการศึกษาที่แล้วมีข่าวลือว่าครอบครัวของเขามีสถานะมากในเมืองเอเธนและก่อนหน้านี้เขาเคยศึกษาที่สถาบันที่มีชื่อเสียงสำหรับขุนนางไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงมาที่ชั้นนี้ในทันใด ต่อมามีการกล่าวกันว่าโรลอนได้ทำร้ายนักเรียนอีกคนหนึ่งในโรงเรียนเก่าของเขาอย่างรุนแรงและถูกบังคับให้ออกไป ซูเย่พยักหน้าให้จิมมี่เลเกอร์และอีเบิร์ตทีละคนแต่เขาไม่ได้ทักทายโรลอน โรลอนไม่ได้มองซูเย่เช่นกัน เมื่อซูเย่มาถึงโต๊ะใกล้ๆเขาก็พบว่าตัวเองกำลังจ้องมองไปที่มหาสมุทรสีฟ้า ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หญิงสาวสวมชุดยาวสีขาวเธอมีผมยาวสีดำเข้มเป็นมันเงาเหมือนน้ำตกมันดูราวกับว่าผมสีดำของเธอทุกเส้นประดับด้วยเพชรสีดำซูเย่มองไปทางเธอความสนใจทั้งหมดของเขาถูกดึงดูดไปที่ดวงตาของเธอ ดวงตาของเธอใสและเป็นประกายราวกับไพลินพวกเขาเป็นเหมือนทะเลสาบสีฟ้าบนภูเขาหิมะ ทะเลสาบสีฟ้าสะท้อนท้องฟ้าสีครามสดใส หญิงสาวสวมสร้อยคอทองคำเคลือบด้านรอบคอของเธอจี้ที่มีรายละเอียดด้านข้างของผู้หญิงที่ห้อยลงมาจากสร้อยคอผมของผู้หญิงคนนั้นประกอบขึ้นด้วยงูทองคำเก้าตัวที่เชื่อมต่อกัน และงูแต่ละตัวมีเพชรสีแดงคู่หนึ่งฝังอยู่ในเบ้าตาของมัน สร้อยคอนี้ดูสง่าและวิจิตรบรรจงและเปล่งประกายออกมาแม้จะเก่าแก่มากก็ตามซูเย่มั่นใจทันทีว่าสร้อยคอไม่เพียงแต่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลขุนนางเท่านั้น แต่ยังเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งอีกด้วย โดยเฉลี่ยแล้วสร้อยคอเมดูซ่านี้จะดึงดูดสายตาได้ทันที แต่เมื่อมันอยู่บนตัวเด็กผู้หญิงคนนี้นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ซูเย่สังเกตเห็น นี่เป็นครั้งแรกที่ซูเย่ได้พบกับเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ ซูเย่รู้สึกสับสนเขาน่าจะเห็นหญิงสาวสวยคนนี้ทันทีที่เข้ามาในห้องเรียนแต่เขาเพิ่งสังเกตเห็นเธอเมื่อเข้าใกล้เท่านั้นอาจเป็นเพราะสร้อยคอ หญิงสาวรู้สึกว่าการจ้องมองของซูเย่และหันมามองเขา ใบหน้าอันงดงามของหญิงสาวไม่มีอารมณ์ใดๆเธอเย็นชาราวกับประติมากรรมน้ำแข็ง ซูเย่ไม่เชี่ยวชาญในการเข้าสังคมกับผู้หญิงเขาเพียงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะหันหลังนั่งลงจากนั้นเขาก็แข็งค้างครู่หนึ่ง โต๊ะใหญ่จุคนได้แปดคนแต่มีที่นั่งว่างเพียงด้านข้างของเด็กสาว ซูเย่ไม่มีทางเลือกเขานั่งอยู่ระหว่างเด็กสาวกับฮอต ทั้งหมดที่เขาเห็นจากหางตาของเขาเป็นสีฟ้าราวกับมหาสมุทร ซูเย่คว้าหนังสือคาถาของเขาเขาได้รับข้อความวิเศษทันทีที่เขานั่งลง คราวนี้เสียงครูนีเดินดังมาจากหน้าห้องเรียนว่าเดี๋ยวข้าจะพาชั้นเรียนไปทบทวนบทเรียนภาษาทั้งหมดที่เรามีเมื่อปีที่แล้วหลังจากทบทวนแล้วข้าจะสรุปบทเรียนภาษาต่างประเทศใหม่ทั้งหกในชั้นเรียนในปีนี้โดยง่ายชั้นเรียนที่เหลือจะถูกแนะนำโดยครูคนอื่นๆหกและยังมีชั้นเรียนอื่นๆอีกข้าได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่าซูเย่รู้สึกสับสนความทรงจำของความสิ้นหวังความกลัวไร้หนทางและความบ้าคลั่งถาโถมเข้ามาในสมองของเขาทันทีหูของซูเย่เริ่มสั่นและหัวใจของเขาเต้นแรงในอก